สวัสดีค่ะ พี่ LIM Cross Stitch นะคะ ตอนนี้กำลังปักขึ้นต้นภาพปักครอสติชให้ลูกค้าอยู่นะคะ ส่วนใหญ่พี่แอลจะถ้าขึ้นต้นให้ลูกค้านะคะ จะขึ้นต้นให้จนหมดด้ายนะคะ จนหมดด้ายที่ดึงมา ก็คือประมาณ1เส้น ให้หมดด้าย1เส้นเลย พี่แอลพยายามขึ้นแบบไม่ผูกปมนะคะ ข้างหลังจะได้แบบเรียบๆเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าให้ขึ้นต้นให้นิดเดียวไปไปมาๆทำไมปักให้ซะเยอะเลย ก็เพลิน <laughs> ทำไงได้เพลิน คอสติชแบบพิมพ์ลายบนผ้านะคะ อย่าโดนน้ำเด็ดขาดนะคะ ระหว่างปักห้ามโดนน้ำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นตัวผ้าหรือว่าตัวผังลายนะคะ ของพี่แอลเคยโดนน้ำไปแล้วอ่ะ สีเลือนหายหมดเลย แต่โชคดีว่ายังมีผังลายนะคะ ก็เลยรอดตายได้ เพราะว่าผังลายถ้าตัวผ้าเลือนหายไปอ่ะเรายังมีผังลายช่วยอยู่ เราก็มาดูจากตัวผังลายได้ พยายามทำไหมของเราตอนปักนะคะ ให้เป็น3เส้นเรียงๆกันหน่อยเวลาปักมาก็จะสวยบางที ปักไปปักไปเขาก็จะไปเป็นเกลียวกันนะคะเนี่ยแต่ไหมพี่แอลยังเรียงกันอยู่นะ ผังลายสีสวยค่ะดูสิ อยากปักต่อเนี่ยแค่สีได้พี่แอลก็ชอบดูแล้วอะคนชอบคอสติชอะเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวผังลายสีไหม ตัวพิมพ์ผ้าชอบไปหมด <laughs> ชอบดู ยังไม่ได้ปักได้มา ลูบๆคลำๆก็มีความสุขแล้ว